โอ้ย ยุงก็มาหลายแม่มันคักแท้เนาะ อึ ยุงหลายขนาดกลางเว็น สวัสดีค่ะ ช่องแม่เวียงน้องปังปอนด์ค่ะ แม่เวียงสิเฮ็ด อูหน่อไม้ อูก็คือหมกหม้อนี่ล่ะ ใส่ หน่อไม้มัน ว่าสิฝานแกงอะนะ มันเลยเป็นฝานฝาน มันบ่ได้เคี่ยนหั้นนะ ก็เลยสิ ตำให้มันแหลก จักหน่อยแหน่ ต้องตี เล็บสีบอยู่มันก็ บ่คัก หือ เสียงสากบัดนี้ <laughs> เสียงสากลงไปแล้ว ฆ่าพ่อตายซะ เอาไว้อันใส่ทุบมันแข็งหลายมันก็ มันหดแตก ก็เป็นเสีย นี่ล่ะเขา ไปล้างแล้วเก็บไว้มันก็เน่าเร็วจั่งซี้ล่ะ น้อง น้องชายเพิ่นไปล้างแล้วก็ใส่ถุงตู้เย็น ธรรมดาต้องใส่บ่ต้องล้าง ยามสิกินจั่งล้างเอา จั่งสิบ่นั่น ตะไคร้ ยามสิกินจั่งล้างมันจั่งสิบ่ บ่เน่าง่าย ตำตะไคร้ หอมแดงใส่ ผักอีตูใส่ ข้าวเบือใส่ ทำหมกหน่อไม้ อะไรไหนไปไหนมา ไปไหนมา เสียงแจ้วแจ้ว ยุ่งหลายค่ะโอ้ยตายตาย ขณะผู้ใหญ่บ้านมาฉีด มาพ่นควันหมู่บ้านนี่แท้ๆ นี่หลายอีกแล้วยุ่ง เป็นไข้เลือดออกตายอยู่หรอก ตาย ไปไหนมา โอ้
มาหึงบ่
โอ้ยยุงหลายขนาดเด้อปอเบ้ย ยุงหลายหลายนะ นี่ขนาดยายนั่งพัดลมเฝ้ายังหลายอยู่
แต่เซล
นั่งรอเธอที่สนิทแล้ว อยู่นานแล้ว พระอภัยยังไม่มา พระอภัยยังไม่มา มีคนรู้ แต่ไม่เห็นมีคนรักที่เธอคอยปรบมือ ที่สมิลา เราคงอยู่อีกร้อยปี อีกร้อยปี ปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนาน ว่าโอ้โอ้โอ้ โอ้ อยู่ที่สมิลา โอ้ยที่กรองอยู่ไหนนี่ ที่กรองไปไหนวะ อยู่ที่สมิลา เราคงอยู่อีกร้อยปี อีกร้อยปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนาน ใส่โครงไก่ จะอยู่อีกร้อยปี อีกร้อยปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนาน และโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ จะอยู่ตรงนี้ มีคนโน้นคนนี้มาหา จะไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา ฉันยังรอเธอที่จะมา ฉันก็จะคอย มีเพียงแค่ตัวฉัน แค่ถือสั้นบางๆที่อยู่ท่ามกลาง เริ่มข้าวโอ้ย ลงร้องแล้วล่ะหามันนี่ บ่ติดดอกตี้เพราะว่าร้องบ่จบ อีกแล้วร้องเพลงอีกแล้วโอ้ หน้าตา หน้าตาหน่อไม้ อุ ไปอุค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปตั้งไฟ เรียบร้อย สวัสดีค่ะ